ก็ค่ะ
หนูว่าจะโอนเงินไปให้เฮ็ดให้ก่อนค่ะ
อ๋อ อันโชคดีแม่นบ่
จ้า
โชคดีจากนางพญาหงส์ขาวบ่
จ้า
โอ้ แต่งวดเมื่อกี้นี่แม่นบ่ค่ะ
หนูถูกมาสองงวดแล้วค่ะ
ฮะ
ถูกมาสองงวดแล้ว
เอาติ
งวดแรกก็ 02 ค่ะ
ป๊าด ซั่นบ่ อ๋อ ซั่น
งวดนั้นไม่ได้น่ะ หนูขอเขา หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูใส่บายศรีคู่หนึ่ง บายศรีปากชามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลไม้เก้าอย่าง กับน้ำมะพร้าวเก้าหน่วย
ค่ะ
ค่ะ พอดีเพิ่นให้เป็น หนูเห็น 907 นะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าถูกล่างบนนะคะ
ป๊าด สามตัว อ๋อ
จ้ะ สองตัว สองตัวมันเป็นเก้า
อ๋อ ค่ะ
เป็น 907 ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อ โอ้ ดีใจนำเด้อ สองงวดแล้ว
ค่ะ หนูจะโอนตังค์ไปให้เจ๊ตังค์เฮ็ดให้นะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปเฮ็ดมื้อใด อันแอดไลน์ อันทักแชทเจ๊ตังมาเด้อ ทักแชทเบอร์นี่แหละ ไลน์เบอร์นี่อะค่ะ
เบอร์ไลน์มันคือบ่ขึ้นไลน์คะ
อัน เอา คือสิบ่ขึ้น เบอร์อัน 064 นี่แหม
เบอร์นี่บ่ค่ะ
แม่น
ไลน์มันบ่ขึ้นนะแม่
เหรอ เดี๋ยว อาจารย์เจ๊ตังจดเบอร์ไว้ก่อน
แอดไลน์เบอร์หนูนะ เบอร์นี่มาค่ะ เดี๋ยวหนูโอนตังไปให้
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊ตังลองทักเจ้าเบิ่งก็ดู
โอ้ ถ้ามันไม่หัน ขอมาสามตัวแล้วมันหันแต่เห็นเป็น 907 อะค่ะ
ป๊าด แม่นบ่
มันให้ตรงๆ นี่บ่ต้องกลับ
โอ้ เจ้าคือดีแท้
02 กับ 02
เออ บอกหมายเลขหน่อยค่ะ
นะคะ
บอกหมายเลขโทรศัพท์หน่อย เบอร์อะไรคะ ไอดี 092
692
692
5065 ค่ะ
5065 อันนี้เป็นไอดีไลน์เลยแม่นบ่
จ้า จ้า
คุณอำนวยไหม อำนวยพรไหม
แม่นค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเจ๊ตังทักไปแล้ว
จ้า เดี๋ยวหนูโอนค่าน้ำมันไปให้เจ๊ตัง 500 แล้วก็ซื้อของเป็น 1,000 ค่ะ
จ้า
จ้า จ้า
โอ้ ถืกนี่ ถืกจากเพิ่นอีหลีเนาะเจ้าเนาะ คือโชคดีแท้
จ้า แล้วหนูเห็นตรงบักย้ายเลย
แม่นบ่อันงวดนี้เห็นหรือยังวะให้ถามแหน่
อันหนูเปิดดูเบิ่งแต่ว่าอันบ่คันแน่ใจล่ะค่ะแต่ว่าเห็นสองโตสามโตอยู่ข้างล่าง
อันเว้าสู่ฟังแหน่วะสิได้บอกแฟนคลับนำแหน่ว่าเออเธอ เขาเจ้า เธอได้แบ่งบุญเขาเจ้าแหน่
อัน เห็น เห็นว่ามันได้ชัดปานใดล่ะค่ะ
ค่ะ
887
87
อยู่ข้างล่างอันลุงเพิ่นเบิ่งอะนะสิส่องไปเบิ่งข้างล่างอะค่ะ
อ๋ออยู่ข้างล่างที่ลุงเพิ่นชี้นะบ่ลุงอุดมชี้นะบ่
แม่น แม่นค่ะแล้วก็ข้างบนเป็นมันเป็น1219หรืออีหยังเนี่ยค่ะแต่ว่าบ่ชัดเจนปานใด
อ๋อ สรุปแล้วคือ87กับ19
จ้าจ้า
อ๋อ
91
อันนี้อันเอาทั้งล่างทั้งบนแม่นบ่จ้ะ
จ้า เพราะว่าหนูเห็นหม่องทาแป้งล่ะค่ะ
อ๋อ
ได้ ได้ล่างบนข้างอันหม่องทาแป้งอะ
ค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวจดไว้ก่อนมันสิลืม87กับ19
ค่ะค่ะ
อันข้าสั้นกะอันขออนุญาตเอาบอกแฟนคลับนำเลยเนาะ
บ่ต้องออกแม่ก็ได้นะคะ
จ้าเดี๋ยว87กับ19เนาะค่ะ
จ้า
นางพญาหงส์ขาว ค่ะว่าเป็นหยังบอกว่า FC กับพ่อ ก็ได้ทำบุญนำกันเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้า เดี๋ยวอันเจ๊ตังอาจจะไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนบ่แน่อาจจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะไป แต่งแก้ให้เนาะเพราะว่าเจ้าบนไว้เดี๋ยวเจ๊ตังเป็นสะพานบุญก็คือไป รายละเอียดเจ้าส่งมาในไลน์เลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ว่าจะให้เฮ็ดหยังแหน่หยังสินะ เออ
ค่ะ
เอาข้าสั้นก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ เว้าสู่ฟังบอกตัวเลขพร้อม <laughs> จะเอาตัวเลขลงแนวทางให้แฟนคลับ เบิ่งนำแต่ว่ายัง
ไปซื้อเจ็ดซื้อกระโดนสามโตตรงอยู่ค่ะ
ฮะ
ว่าจะซื้อคือซื้อโลกก็สิโดนสามโตตรงอยู่เพิ่นบ่ได้ให้กลับและเพิ่นให้ตรง
โอ้เพิ่นให้ตรงเนาะ
จาก02ก็ตรงติดต่อกันเลยอะค่ะ
อ๋อเจ๊ตังเพิ่งไปท่ายสองงวดเพิ่งไปท่ายสองงวดก็ถึงสองงวดเนาะเจ้าเนาะ
เลข จ้า
ป้า
ถูกล่างบนเมื่อกี้
เมื่อกี้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย สองงวดติดแล้วเนาะ
จ้าจ้า
จ้ะ อันอยู่ไสเนาะค่ะ โทรมานี่
อ๋อ อยู่ปทุมค่ะ
อยู่ปทุม
ตอนนี้หนูเฮ็ดงานอยู่ หนูย้านเจ๊ตังบ่ว่าง ก็เลยโทรมา
อ๋อ จ้า จ้า โทรได้ คันนั้นก็คือรับได้อยู่ค่ะ พยายามรับโทรศัพท์แฟนคลับอยู่ บางเทื่อเขาเจ้าโทรมาก็เห็นเบอร์ก็คันว่างก็ฟ้าวโทรกลับอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันซั่นเอาตามนั่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ พอดีแอดขับรถอยู่เด้นี่ คุยกับเจ้า
ค่ะ ค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเฮ็ดงานก่อนค่ะ
จ้า แอดไปแล้ว ทักไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า ให้โชคให้หมาน วางสายให้นำเนี่ย เฮ็ดงานอยู่นะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ โอ้ย ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะคะ คนไปเอานี่บ่ได้เลขกะ แต่ว่าคนเบิ่งนี่ได้เลขอะ มันเป็นความดีใจอะ อย่างน้อยยังมีคนถืกนำเฮาเห็นไหมพี่น้องคะ <laughs> เอาอีหลีเด้ เฮาก็มีความสุขในการติดตามหาตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ บางคนอาจจะว่าคือไปหาไกลแท้หั้นนะ แต่ว่าในความรู้สึกเฮาคิดว่าเพิ่นสิให้ แต่ว่าคนที่เขามีดวง มีบุญ มีโชค เขาเจ้าก็ถืก ก็ถืกอีหลีนี่แหละ คือโทรมานี่แหละ ถืกสองงวดแล้วว่าซั่น บางหันเข้าทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น FC จากปทุมนะคะท่านผู้ชม มีคนหนึ่งอยู่อันคอมเมนต์ว่าเจ๊ตังไปอีกแน่ว่าซั่น อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะ แอดเจ๊ตังก็บ่แน่ใจนะคะ เพราะว่าบ่ได้คุยกับเพิ่น เห็นแต่คอมเมนต์มา แต่ว่างวดเมื่อกี้คุณพ่อเพิ่นก็ถืกคือกัน แต่เพิ่นบ่ถืกหลายนะคะ เพิ่นก็ได้ 07 อยู่ เพิ่นว่าก่อน อีหยังก่อน ก่อนเลขจะออก ผู้เจ้าบ่มา ข้อยได้ 07 แล้วว่า <laughs> ลาวก็ถืก แต่ว่าลาวบ่ถืกหลาย เพราะว่าลาวไปเน้นตัวอื่นหลายซี้นะคะ พี่น้อง ซี้แหละเนาะ ตัวเลขอะ คือว่าแหละ มันบ่แม่นว่าเห็นตัวใดแล้วสิเอาตัวนั้น เพราะใกล้ๆมื้อยังบ่มั่นใจ ไปอีกรอบได้อีกตัวหนึ่งซี้นะ ได้ตัวที่มันถืกมันก็โชคดีเนาะค่ะเนาะ ก็ดีไปซี้นะ คือว่าล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แนวเป็นสิ่งที่เฮากะมองบ่เห็นนะคะ เฮาบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ไผ เพิ่นสิให้ไผแน่นะคะ แม้แต่ตัวแอดเอง แอดไปหานี่ยังบ่ได้เด้พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ให้แอด แสดงว่าเพิ่นสื่อถึงคนที่เพิ่นอยากให้ แต่ว่าแอดแต่เจ๊ตังเชื่อในเรื่องนี้ ไปนำกันหลายๆคนนี่ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งที่เพิ่นสิอยากให้ได้ บางเทื่อแอดไปนี่ คือแอดบ่ได้ แต่ผู้อื่นเขาได้ แต่ว่าในใจของแอดคือบ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่าให้แฟนคลับแฟนช่องได้เห็นได้ เพราะว่าหน้าที่ของเฮาคือตั้งใจเฮ็ดคลิป แต่ถามว่าเฮาอยากได้ อยากได้อยู่ค่ะ แต่เพิ่นบ่ให้กะ เฮากะบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเพิ่นสิให้ เพิ่นสิให้เฉพาะคนที่เพิ่นอยากให้เด้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นก็มีตาทิพย์หูทิพย์เนาะ คือว่าล่ะ แสดงว่าเพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญ ดีใจนำ FC เด้อค่ะนะคะ เอาเป็นว่าเพิ่นบอกตัวเลขแนวทางมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ตัวใดละบ้างหัน เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ก่อน ขับรถก่อนพี่น้อง เมื่อกี้น่ะไปหาแม่เน่ามาค่ะท่านผู้ชม น้องอันดา เอาเว้าสู่ฟังก่อน ขับรถด้วย น้องอันดาเป็นหลานของแม่เน่านะคะ ปกติเพิ่นจะอยู่อุบลเนาะ อันลูกสาวเพิ่นนั่นบ่มีลูกจักเทื่อ อยู่นำกันกับแฟนมาเป็น 10 ปี บ่ได้ลูกจักเทื่อ เพิ่นก็เคยเล่าสู่ฟังอยู่ค่ะ แต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่เคยเห็นอันนั้นจักเทื่อ บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ บัดนี้เพิ่นมาเยี่ยมมายามอันแม่เน่าเนาะ เพิ่นมานอนเฮือนเพิ่นน่ะ เฮือนเพิ่นติดกันกับแม่เน่าหั่นล่ะค่ะ เฮือนลูกสาวน่ะ เพิ่นเฮ็ดติดกันคนละหลังกับแม่เน่าหั่นล่ะนะคะ เพิ่นนอน เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ากับแก่มาบอกเลข <laughs> กับแก่มาบอกเลข ร้อยวันพันปีบ่เคยบอกเลขจักเทื่อ หลานก็ได้ว่าซั่น อยู่ดีๆ ว่ากับแก่มาบอกเลข เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อ ว่ากับแก่บอกเลขนะคะ 425 ว่าซั่นนะคะ 425 ป๊าด ให้สามโตอีกต่างหากนะคะ แล้วบ่เคยบอกเลขจักเทื่อ นี่เป็นเทื่อแรก เป็นตาลองพิจารณาเบิ่งอยู่นะคะพี่น้อง <laughs> ก็น่าสนใจอยู่ค่ะ สำหรับตัวเลขของน้องอันดานะคะ น้องอันดานี่เป็นลูกที่เพิ่นไปขอมา ไปขอนำพระนำยาคูมา สองหม่องเว้าคือกันเลยว่าสิได้อยู่ต้นโพธิ์ แล้วก็เป็นผู้หญิงเพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ไปขออยู่อีหยังเกาะ พระธาตุพนม เพิ่นก็สิไปบนไว้อยู่พระธาตุพนมพร้อมนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยได้อยู่นำกันมาเป็น 10 ปี ก็ได้น้องอันดามานี่ล่ะเพิ่นว่า ร้อยวันพันปี แต่น้อยจนใหญ่บ่เคยบอกเลขว่าซั่น 5 ปีกว่าแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า มีเทื่อนี่ล่ะบอกว่า ยาย ยาย หนูฝัน เพิ่นว่า หนูฝันว่าตาแก่บ่ อีหยังก็เพิ่นว่าอีหยังก็ ตาแก่คือตุ๊กแกนี่ล่ะ เพิ่นสิว่าตุ๊กแกแล้วเพิ่นหักเว้าบ่ถูกนะคะท่านผู้ชม เพิ่นว่าตุ๊กแกน่ะมาบอกเลข ตุ๊กแกมาบอกเลขหนู เพิ่นว่า ตัวใดล่ะ 25 เพิ่นว่า <laughs> เว้าคือเด้ 425 ค่ะท่านผู้ชม เอา อันนี้ก็มาเว้ามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งคลิปให้ไปเบิ่งคลิปนะคะ เพราะว่าแอดได้อัดคลิปของคุณยายเนา ซึ่งคุณยายเนาเพิ่นก็สิเล่าสู่เฮาฟังอยู่นะคะ 425 นะคะ 425 พี่น้อง โอ้ย ทางจะได้มาหลุมคักหลุมแน่แท้ หลุมเป็นตาย้าน หลุมเยอะมากค่ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม โอ้ พี่น้อง ก่อนสิจากลากันเนาะ ก่อนที่สิจากกันไปในคลิปนี้นะคะ ฝากพี่น้องนะคะท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนนะคะ ทักทายแนวทาง ทักแชทมาแล้วก็คุยกันได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวเลขแนวทางของผู้ใดนะคะ ที่แอดลงไป อาจจะเป็นตัวเลขของแอดเจ๊ตัง เลขของพี่เองสินะคะ หรือว่าเลขของน้องสโน อาจารย์ไพ่ดำ อาจารย์ภูเขาควายสินะ ท่านผู้ชมก็ทักเข้าไปในแชทนะคะ แชทนี้ก็จะเป็นแชทกลุ่มนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขแนวทาง หมายความว่าตัวเลขแนวทางนะคะ เวลาเฮาเข้าไปเฮาอยากทักคุยกันว่าเวลาไปตามหาแนวทางได้ตัวเลขตัวใดสินะคะท่านผู้ชม โซกันเลือกเลขซื่อๆนะคะ ก็ทักเข้าไปเลยใน ID Line นะคะ ใน ID Line ที่แอดขึ้นหน้าจอให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องกดเข้าไปในลิงก์นั่นแหละใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อจะเปิดขุมทรัพย์รับโชคนำกันนะคะ กดตรงลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้โชคดีสุผู้สุคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ สี่แยก สี่แยก